ถ้าพูดถึงในเรื่องของการป้องกันการกลายพันธุ์เนี่ยเราง่ายๆก็คือยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ที่ผิดปกติอย่างเช่นพวกเซลล์มะเร็งแต่ไม่ได้บอกว่าตัว Resveratrol เป็นตัวที่ใช้สำหรับคนที่เป็นมะเร็งไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลยนะคนละความหมายเลยนะเพียงแต่ว่าตัว Resveratrol มันมีคุณสมบัติในเรื่องของการยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นก็เลยจะเอื้อประโยชน์ให้กับใครที่ต้องการป้องกันหรือว่ามีความเสี่ยงอย่างบางคนตากแดดบ่อยก็มีแนวโน้มไหมที่จะแบบว่าเสี่ยงต่อเรื่องของมะเร็งผิวหนังหรือบางคนแบบ นอนดึกใช้ร่างกายเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีความเสี่ยงใช่ไหมต่อในเรื่องของแบบการกลายพันธุ์หรือมีประวัติครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ตัว Resveratrol เนี่ยมันจะช่วยยับยั้งการแบ่งเซลล์ กลไกที่ 5 ของ Resveratrol นะกลไกที่ 5 ก็คือ Resveratrol ช่วยปกป้องไมโตคอนเดรียพวกเราไมโตคอนเดรียมันก็จะเป็นเหมือนโรงงานปรมาณูในเซลล์ของเราอะนะแต่ว่าในเซลล์ของเราเนี่ยนะสมมติว่าอันนี้เป็นเซลล์ของเราใช่ไหมเซลล์ของเรามันก็จะมีตัวนิวเคลียสมีนิวเคลียสใช่ไหมมีนิวเคลียสที่แบบว่า DNA RNA อะไรพวกนี้มันก็จะแบบทำงานกันถ่ายทอดรหัสพันธุกรรมแต่ว่าในเซลล์ของเราเนี่ยมันก็จะมี เหมือนกับจะแบบว่าไมโตคอนเดรียมันก็จะเป็นออร์แกเนลอันหนึ่งคือเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งเป็นเหมือนโรงงานผลิตพลังงานถามว่าการที่เรารู้สึกสดชื่นการที่เรารู้สึกมีแรงการที่เรารู้สึกกระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดจากการที่ไมโตคอนเดรียมันสร้างพลังงานขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอย่างในวัย 50 up อ่ะหลายๆคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงเหนื่อยง่ายแล้วก็แบบมันทำให้แบบโลกเป็นสีเทาไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือพอร่างกายมันซึมภาวะความคิด สมองจิตใจมันก็ซึมไปด้วยอะเนาะนั่นก็คือตัวพลังงานอะที่เซลล์มัน generate ออกมามันอาจจะแบบไม่ได้พอนะคือเราไม่ได้หมายถึงพลังงานที่แบบว่าจะต้องไปทำอะไรผาดโผนแบบนั้นนะแต่บางทีพลังงานที่แค่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเซลล์ทุกๆเซลล์มันก็ต้องมีแบบระดับการหายใจอยู่แล้วถูกไหมหายใจระดับเซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เซลล์ของเรามันทำงานเต็มที่นะมี energy เพียงพออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้ร่างกายเราสดชื่นกระฉับกระเฉงนะแบบนั้นนะคะตัว Resveratrol มันก็จะช่วยในเรื่องของการปกป้องไมโตคอนเดรียไม่ให้ไมโตคอนเดรียมันถูกทำลายนะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็น ปัจจุบันนี้มันจะมีคำพูดในเรื่องมันจะมีลักษณะภาวะนึงที่เขาเรียกว่าแบบ ภาวะที่ไมโตคอนเดรียมันถูกทำลายไปจน มีผลทำให้คนคนนั้นเนี่ยซึมบุคลิกเปลี่ยนอยากเป็นคน active ก็กลายเป็นคนแบบเฉยๆเฉยๆแบบนั้นนะคะ มันก็เกิดมาจากไมโตคอนเดรียถูกทำลายได้นะเพราะฉะนั้นไมโตคอนเดรียถ้ามันไม่ถูกทำลายมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานระดับเซลล์นะสุดท้ายข้อ 6 จ้า ก็คืออันนี้ข้อนี้สำคัญสำหรับวัย 50 นะ ตัวนี้มันจะช่วยเสริมการทำงานของหลอดเลือดพวกเรา ก็มันก็สืบเนื่องมาจากการที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบเนาะเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะ แต่ว่า บวกกับข้อที่ 6 เนี่ยเสริมการทำงานของหลอดเลือดในแง่ไหนก็คือในแง่ที่ว่าตัวนี้มันจะกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ ซึ่งไนตริกออกไซด์ตัวนี้นะมันจะเป็นตัวที่ขยายหลอดเลือดพวกเรา เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดความดันด้วยนะจ๊ะ ขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น ป้องกันในเรื่องของภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบอย่างเงี้ยนะ ดูแลเรื่องของความดันไม่แบบ พอหลอดเลือดมันขยาย การบีบของหัวใจมันก็ไม่ต้องทำงานหนักแบบนั้น อันนี้ก็คือข้อดีของ Resveratrol นะคะแต่อันนี้ก็เลยที่หยิบมาว่าในวัย 50 อัพเนี่ย Resveratrol ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่มีคุณสมบัติที่น่าสนใจ มีอะไรบ้างอีกทีนะ ก็คือในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะจากพวก oxidative stress ทั้งหลาย ก็อย่างสภาพแวดล้อม การออกกำลังกายที่มากเกินไป หรือบางทีกิน <laughs> ขนมหวาน เยอะ หรือบางคนอ้วนก็จะมี oxidative stress เยอะนะนะ ต้านการอักเสบก็ยับยั้งพวกสารเคมีที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายนะคะ แล้วก็ป้องกันเรื่องของการกลายพันธุ์ยับยั้งการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติอย่างพวกเซลล์มะเร็งนะที่วัย 50 อัพก็เจอได้มากขึ้นอย่างเงี้ยนะกระตุ้นยีนที่เกี่ยวข้องกับความมีอายุยืนยาวนะอย่างเช่น sirtuin gene นะแล้วก็มีเรื่องของการปกป้องเรื่องของไมโตคอนเดรียซึ่งมันเป็นแหล่งขุมพลัง ของร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีแรงนะหรือว่ามันไม่ได้ active เหมือนกับเมื่อสัก10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วหลายๆคนบ่นว่า แก่แล้วมั้งอะไรเงี้ยถ้าใครที่รู้สึกแบบนี้ <laughs> แสดงว่าไมโตคอนเดรียของเธอน่ะอาจจะมีปัญหาก็ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาทำงานได้ปกติมันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าต้องเพลียต้องเหนื่อยอะนะแล้วก็สุดท้ายก็คือเสริมการทำงานของเรื่องของหลอดเลือดกระตุ้นทำให้สร้างไนตริกออกไซด์มากขึ้นนะคะก็ช่วยดูแลเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ ดูแลเรื่องของความดันนะก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นกลไกที่ยกขึ้นมาพูดถึงว่า Resveratrol ทำอะไรได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็หลักๆอ่ะถ้าเราไปประยุกต์ใช้เหมาะกับใครนะใครบ้างที่ควรที่จะแบบใช้ Resveratrol ในการดูแลแล้วก็จะเป็นประโยชน์นะคะ1อย่างแรกเลย1ก็คือต่อหัวใจหลอดเลือด นะ ก็คือในคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าอยากจะป้องกันก็ได้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดเช่นมีภาวะความดันสูงนะคะป้องกันการก่อตัวของเกล็ดเลือดลดความเสี่ยงต่อพวกหลอดเลือดอุดตันอย่างเงี้ยนะคะลดการอักเสบของผนังหลอดเลือดนะป้องกันเรื่องของหัวใจตีบนะ2นะประโยชน์อันที่1คือเรื่องหัวใจหลอดเลือด2ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของประสาทและสมองเลยจ้ะนะคะก็คือตัว Resveratrol จะลดความเสี่ยงต่อในเรื่องของโรคอัลไซเมอร์กับพาร์กินสันนะป้องกันในเรื่องการทำลายของเซลล์สมองจากพวกอนุมูลอิสระวัย50มันก็ทุกอย่างมันเหมือนมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ <laughs> แล้วคุณสมบัติของการขยายหลอดเลือดมันก็จะช่วยเพิ่ม blood flow ไปที่สมองนะเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีภาวะเรื่องของระบบประสาทกับเรื่องของสมองการใช้ Resveratrol เสริมเข้าไปก็อาจจะเป็นประโยชน์นะ นะเมื่อกี้อย่างที่เล่าให้ฟังนะจ๊ะ อันที่3คนที่จะได้ประโยชน์ก็คือในเรื่องของการต้านเรื่องของมะเร็งนะ อย่างที่บอกคุณสมบัติก็คือป้องกันการกลายพันธุ์นะในเรื่องของการชะลอการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง นะแล้วก็ยับยั้งการสร้างหลอดเลือดใหม่ของก้อนมะเร็งนะคะอันนี้เป็นคุณสมบัติของตัว Resveratrol นะแล้วก็สุดท้ายอันนี้ก็คือเราเอามาประยุกต์ใช้แล้วนะว่าเหมาะกับใครอีกก็คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ ควบคุมน้ำตาลนะจ๊ะ มันจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความไวอินซูลิน ลดไตรกลีเซอไรด์กับ LDL เพิ่มเรื่องการเผาผลาญไขมันนะคะเพราะฉะนั้นอย่างคนที่อ้วนหรือเป็นเบาหวานหรือเจาะเลือดปุ๊บค่าไขมันในเลือดสูงนะคะตัว Resveratrol ก็เป็นประโยชน์นะอันนี้ก็คือที่เอาไปประยุกต์ใช้นะว่าพอมันมีกลไก6อย่างอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้หัวบวมไปแล้วรอบนึงอันนี้หัวบวมต่ออีกนะว่าใครจะได้ประโยชน์จาก Resveratrol นะก็4กลุ่มนี้โรคหัวใจหลอดเลือดเรื่องของสมองเรื่องของต้านมะเร็งแล้วก็ไขมันน้ำตาลสูงหรือคนที่เป็นโรคอ้วนนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะว่า Resveratrol มีใน ส่วนใหญ่มีในเปลือกองุ่นแดงแต่ถ้าเกิดว่า เราใช้ปัจจุบันนี้ supplement มันหาง่ายนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กินแบบในรูปแบบของ supplement เนี่ยขนาดในการกินนะขนาด ก็อยู่ที่150ถึง250มิลลิกรัมต่อวันนะ per day นะจ๊ะเผื่อว่าพวกเราก็จะได้เอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้ประโยชน์นะแต่ว่าคนที่ไม่ควรกินนะก็คือควรหลีกเลี่ยง อย่างเช่นคนท้องให้นมบุตรก็เลี่ยงไปก่อนคือมันก็ไม่ได้จำเป็นในคนท้องกับให้นมบุตรเข้าใจปะก็ไม่ต้องกินแล้วก็คนที่มีภาวะเรื่องของ เลือดออกง่ายหยุดยากเช่นโรคตับรุนแรงหรือใช้ยาละลายลิ่มเลือดอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่า ตัว Resveratrol อ่ะมันจะทำให้เลือดยิ่งหยุดยากเพราะมันละลายลิ่มเลือด มันเป็นคุณสมบัติของมันนะคะเหมือนกับตัว supplement อื่นๆหลายๆตัวที่ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะของเขาเรียก blood thinning agent ก็คือเป็นตัวที่ละลาย ทำให้ละลายพวกทำให้เลือดหยุดยากตับรุนแรงหรือใช้ยาละลายลิ่มเลือดก็ต้องระวังมากแล้วหรือว่า ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ได้พิจารณาที่จะแบบว่าใช้เสริมเข้าไปแบบนี้สรุปนะคะว่าวันนี้เราคุยเรื่องของตัว Resveratrol นะคะซึ่งมีเยอะในเปลือกองุ่นแดงหรือในกลุ่มของเบอร์รี่ต่างๆทั้งหลายนะคะแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยมันมีกลไกการทำงานมันมีอยู่6อย่างด้วยกันเมื่อกี้พูดไปแล้วนะแต่ว่าคนที่จะเอามาประยุกต์ใช้ก็คือในกลุ่มของหัวใจหลอดเลือดเรื่องของสมองเรื่องของการต้านมะเร็งแล้วก็ควบคุมน้ำตาลไขมันในเลือดหรือคนที่อ้วนนะคะก็จะเหมาะกับการใช้ Resveratrol โดยเฉพาะอย่างในกลุ่มวัย50 อัพอย่างเงี้ยนะคะตัว Resveratrol ก็จะเป็นตัว อีกตัวหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพเพิ่มขึ้นนะนอกจากที่แบบเราดูแลดีอยู่แล้วกินอาหารที่ดีออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนหรือกินวิตามินพื้นฐานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขนาดที่แนะนำก็คือวันละ 150-250 มิลลิกรัมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากกันนะเดี๋ยวหมอศรินก็จะหาข้อมูลของสารอาหารตัวอื่นเนาะมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะทั้ง dr.sarin fanpage กับ dr.sarin health channel ทาง เพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ